สวัสดีครับผมพรานต้นนะครับ วันนี้จะมารีวิว ชุดตอกนะครับของเพื่อนบ้านเรานะครับผม ชุดตอกตัวนี้
ตัวนี้งานประมูลอีกแล้วนะครับ
ได้มาจากงานประมูลนะครับผม
2,700 บาท
นี่ครับชุดตอกก๊
ผาดำ
อปผาดำนะครับผม นี่
น้ำหนักกำลังดี
ก๊อปผาดำนะครับ ราคาเบาๆนะครับผม ถ้าท่านไหนอยากได้หรือสนใจก็อย่าลืมนะครับ ติดต่อมาทางไลน์นะครับเดี๋ยวจะส่ง รูปไปให้นะครับผม ก็จะมีนี่ครับผมอันนี้ราคา 2,000 กว่าบาทเองนะครับ
งานประมูล
งานได้จากงานประมูลนะครับ แล้วคราวหน้าจะ รีวิว วิธีตอกให้ดูนะครับผม นี่ครับ ภาพไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่ วันหน้าตะกั่วมาวันไหนแล้วก็จะรีวิววิธีตอกให้ดูนะครับ ถ้าเข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับผมสายลมทุกท่าน ก็จะมีประมาณนี้แหละครับ3 อันครับผม นี่ก็จะลูกมัน ได้มาประมาณนี้ครับลูกมัน ครับผม ก็เข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามผมด้วยนะครับ
อันนี้แบบ3รูนะครับตอกทีเดียวได้3ลูกเลยนะครับ
<laughs> โอเค ตามนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะเอารูปสร้างที่อันนั้น ลงด้วย ถ้าท่านไหนสนใจก็อย่าลืมนะครับ เหมือนเดิมครับผมกดไลค์กดติดตามครับ แล้วงวดหน้ามาผมจะสอนวิธีตอกนะครับผมรีวิววิธีตอกให้ดู นี่ก๊อปผาดำนะครับ ลูกก็จะประมาณนี้เบอร์2นะครับก๊อปผาดำ โอเคครับ